สวัสดีครับอาซุ่มกลับมาดูหุ้นกับเพื่อนๆทุกคนแล้วนะครับ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะเพิ่งเคยเจอกันหรือติดตามกันมานานแล้ว ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ช่อง YouTube กดไลค์วิดีโออาขอกำลังใจนิดนึงนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube และกดไลค์วิดีโอไว้เลย จะเป็นกำลังใจดีๆให้อาร์มอัดคลิปเรื่อยๆเนาะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามกันในช่องทางของ Facebook กดที่คำบรรยายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มีช่องทางไปที่ Facebook Fanpage กดติดตามไว้ได้ข้อมูลครบทุกช่องทาง และถ้าใครอยากจะเรียนรู้อะไรดีๆ ฟรีๆนะ อามีคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดด้วย indicator ต่างๆครับ กดตรงคำบรรยายเข้าไปเรียนรู้กันแบบฟรีๆเลย หลายๆคนชอบมากนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆเลยที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามีประโยชน์ ส่วนใครติดตามกันมาแล้ว หรือดูอาแล้วแล้วชอบสไตล์อยากจะมีเพื่อนพูดคุยในการเทรดจริงๆนะครับ ในแต่ละอาทิตย์สามารถที่จะมาเป็นเพื่อนกันใน ไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ได้ครับ สามารถที่จะกดตรงลิงก์ตรงคำบรรยายครับ เข้าไปกรอกข้อมูลใน Google Form เปิดพอร์ตนะฮะ กับบล.หยวนต้าผู้ใหญ่ใจดี จะมีเจ้าหน้าที่ดูแล โทรไปติดต่อเรื่องของการเปิดพอร์ตนะ รายบุคคลเลยแบบ วี ไอ พี เลย เปิดพอร์ตเสร็จเรียบร้อย ได้เข้ามาอยู่กันใน ไลน์กลุ่ม วี ไอ พี จะมีเจ้าหน้าที่ของบล.หยวนต้าเนี่ยดูแลพวกเราอยู่ทุกๆวันนะครับ แล้วก็เขาจะส่งข้อมูลจากนักวิเคราะห์มือมืออาชีพนะมือรางวัลเลยของทีมบล.หยวนต้าเนี่ย ทั้งเรื่องของบทความที่เป็นในเชิงของพื้นฐานในเชิงของเทคนิค ในเรื่องของการประเมินมูลค่าต่างๆนะครับ มีข้อมูลแบบไม่ต้องมโนเอง อาก็ไม่ได้มามโนส่วนนี้ให้นะ เพราะอาก็ไม่กล้าแตะในส่วนนี้เราให้คนที่เขาเป็นมืออาชีพ เอาข้อมูลของนักวิเคราะห์เก่งๆจากบล.หยวนต้าครับ มาประยุกต์ประกอบใช้กับวิธีคิดแผนการของพวกเราอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใน ไลน์ วี ไอ พี อาก็จะอยู่ในนั้นทุกๆวันนะครับ เพราะงั้นวันไหนที่เพื่อนเทรดแล้วเพื่อนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเทคนิค อาจจะแชร์มุมมองแบบเพื่อนถามเพื่อนนะ เพราะอาก็เป็นคนหนึ่งที่เทรดด้วยพอร์ตบล.หยวนต้าแบบจริงๆ เพราะงั้นครบทุกช่องทางครับ ข้อมูลดีๆ มีเพื่อนแบบอาอยู่ใน ไลน์ วี ไอ พี เพราะงั้นพลาดไม่ได้เลย ถ้าใครที่เทรดอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะใช้โบรกที่ไหนก็แล้วแต่แหละ แต่ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเหงาไม่มีเพื่อนหรือไม่ได้สิทธิประโยชน์แบบนี้แบบ วี ไอ พี แนะนำครับ เข้ามาเป็นเพื่อนเทรดกันกับอานะครับ กรอก Google Form นะครับ ใต้คำบรรยาย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อไปดูแลเป็นรายบุคคล อ่ะ วันนี้เรามาดูหุ้นกันดีกว่า ตัวอะไรบ้าง นุสานะฮะ เปิดตัวแรกกันแบบโหดๆ มาดูนุสาก่อนนะ นุสาเนี่ย ใน Time Frame Day อ่าแป๊บหนึ่งนะครับอาอยากดูว่าอาไม่เคยดูให้เหรอตัวนี้ นุสาต้องบอกงี้ครับว่าวันนี้ทิ้งลงมาหนักมากนะ ใครทราบว่ามีปัญหาอะไรบอกหน่อยนะครับเป็นเรื่องของการ ติดเรื่องของการแจ้งงบหรือเปล่าหรือว่าเป็นเรื่องปัจจัยลบอะไรใครทราบพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์นิดนึงเนาะอาจจะได้ทราบไปกับเพื่อนๆด้วยในมุมมองของกราฟอาจจะดูให้ตามแบบเทคนิคนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไง ดูในเรื่องของกราฟก่อนแน่นอนว่ามันเป็น sideway down นะฮะมาสักพักใหญ่ๆและใหญ่มากเลยออกมาแบบนี้เนาะแล้วก็เลือก เราก็ลงไหลมาเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นตอนนี้หลุดแนวรับที่มีนัยสำคัญหลุดหมดทุกจุดนะ จุดสุดท้ายก่อนเด้งกลับไปเนี่ยไม่ควรหลุดก็คือ ศูนย์จุดห้าแปด แล้วตอนที่เด้งกลับไปแล้วเนี่ยใครที่ติดตามอามาตลอดจะรู้เลยว่า ถ้าคุณได้เทรดตรงนี้คุณต้องได้ take profit ไปแล้วเพราะว่ามันหลุด trend line มีเวลาให้คุณขายตั้งสามวันสี่วันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เจอแท่งนี้แน่นอนตอนนี้แท่งนี้เจอแล้วเอายังไงต่อ ภาพใหญ่มันอยู่ใน trend line ขาลงแล้วมี volume ครับขายออกค่อนข้างเยอะ ขอถอยกลับมาดูหน่อย ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่สวยนะแล้วก็ยังยืนอะไรไม่ได้เลย Indicator อ่า Indicator RSI ต่ำก็จริงแต่มีแรงขายเข้ามาแบบนี้ต้องไปติดตามเรื่องพื้นฐานกับเรื่องข่าวนิดนึงว่ามีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ทำฐานนะครับอยู่ที่เป็นเส้นแนวรับ ที่สร้างมาวันนี้เลยก็คือ ศูนย์จุดสี่เก้า ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะถ้ายืนไม่ได้ที่ปิดราคาปิดที่ ศูนย์จุดห้าสี่ จะลงกลับไปทดสอบต่อแต่ถ้ายืนได้ครับจะขึ้นไปติดแรงขายที่ ศูนย์จุดห้าแปด ตรงนี้ อ่าเพื่อนๆเห็นไหม ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ศูนย์จุดห้าแปด จะมีแรงขายซ่อนอยู่ ในภาพของหน้างานตอนนี้เลยต้องบอกว่า มีความฝืนของ RSI การเด้งจะเด้งได้ไหมอาจจะเกิดการเด้งที่เป็นการเด้งแบบสัมผัสเฉยๆความหมายคือเด้งมาซับแรงขายแล้วลงต่อต้องดูพฤติกรรมประกอบนะครับขอดูหน่อยตัวนี้ลงมาแบบนี้แรงๆจะเกิดอะไรขึ้น อ่าโอเคนะครับ โดยปกติพฤติกรรมของเขาเนี่ยเวลาลงมาแรงๆเนี่ยจะไม่หยุดในวันเดียวเลยนะอาจจะเกิดการออกข้างแล้วก็ volume จางลงก่อนเพราะงั้นอายังมองว่า พรุ่งนี้ถ้ายังไม่รีบขึ้นก็ยังโอเคขอให้ยืนประคอง ศูนย์จุดห้าสี่ ให้ได้แล้วอาจจะมีการ overlap ลงไปเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ห้ามกลับไปหลุด ศูนย์จุดสี่เก้า ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะ แต่อาคิดว่าอาจจะเห็นเอ่อถ้าไม่มีข่าวร้ายต้องบอกก่อนนะแต่ถ้า เอ ที โอ เปิดมาแล้วเปิด gap ลงเนี่ย อันเนี้ยคุณจะต้องระวังไว้เลยว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่แล้วในเรื่องของตัวหุ้นเนื่องจากทุกคนมองในมุมมองของการเทขายออกหมดเลยแต่แค่ว่าการดึงกลับมาปิดแบบนี้วันนี้ ไม่ได้เสียในเชิงของการที่ดึงกลับแต่จะต้องลุ้นให้ นะครับ volume หายออกข้างแล้วเป็นแดงตรงนี้ก็ได้แต่ยืนเล่นกันระดับเหนือ ศูนย์จุดห้าสี่ ศูนย์จุดห้าห้า ให้ได้ครับมุมมองภาพรวมยังค่อนข้างไม่ปลอดภัยนะแล้วยังอยู่ในจุดที่เพิ่งออกอาการหนักๆวันแรกติด speed line อ่าเดี๋ยวนะมันเป็น trend line แหละมันไม่ใช่ speed line หรอกเพราะมันลงมาแบบนี้ละเพราะงั้น trend line ขากดเนี่ยมีอยู่นี้สองเส้นเลย ยังต้องระมัดระวังครับลุ้นดูหน้างานยาให้หลุด ศูนย์จุดสี่เก้า เป็นเด็ดขาดครับผม อ่าตัวต่อไปครับ be แปด be แปด ก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ถามมานะครับ be แปด เคยดูให้แล้วแล้วก็เคยตีแผนไว้ให้เห็นไหมหยุดลงนะฮะหมายถึงว่ามีการเด้งแต่ถามว่าหยุดลงไหมตอนนี้จะใช้คำนั้นยังไม่ได้ แต่มีแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะอ่ะไม่ใช่พูดผิดพูดถูกแนวรับนะขอโทษทีครับเพื่อนๆแนวรับนะที่มีนัยสำคัญอยู่แถวนี้แหละขยับให้นิดนึง นะครับประมาณ สามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าจุดสองห้า ไม่ควรจะหลุดแล้วนะตรงนี้เพราะว่าอะไรมันทดสอบหนึ่ง สอง สามประมาณ สามสี่ ครั้งแล้ว ถ้ามันจะหลุดเนี่ยรอบนี้มันจะดึงเป็นแบบอาจจะเกิดการหลุดแรงได้นะเพราะงั้นถ้าหลุดรอบนี้อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปเลยอาคิดว่าอาจจะไปถึงระดับราคาประมาณ สามสิบเจ็ดบาทนะเพื่อที่จะแบบลงให้สุดก่อนแล้วรอในเชิงของการกลับมาเบรกเส้นกดตรงนี้ลบเส้นพวกนี้ออกไปก่อนนะ ตอนนี้ต้องบอกว่า be แปด เองก็ยังทิศทางมุมมองไม่ค่อยดีแล้วก็แนวต้านแนวรับแนวรับสุดท้ายนะที่อามองว่าสำคัญมากๆก็คือแถวประมาณสามสิบเก้าบาทเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับอย่าให้หลุดเด็ดขาดพรุ่งนี้ต้องประคองยืนกลับมาให้ได้เขียวนะฮะแล้วก็จุดที่จะดูว่า ดีขึ้นมาหน่อยจะต้องมายืนเหนือ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ยืนได้จะกลับไปทดสอบสี่สิบสี่บาทแล้วสี่สิบสี่บาทรอบนี้ถ้าจะขึ้นแรงเลยเขาจะต้องไม่ขยึกขยือความหมายคือว่าจะต้องมีแท่งเขียวยักษ์สวนไปเลยไม่งั้นจะเกิดการออกไซด์เวย์นะครับแต่ในมุมมองณปัจจุบันก่อนเป็นจุดรอเลือกทาง ว่าจะสะบัดคนออกก่อนไหม ถ้าเขาจะสะบัดคนออกรอบนี้อามองว่าอาจจะต้องไปยืนที่แถวสามสิบเจ็ดแล้วจะต้องแรงขายหายให้หมดนะถึงจะดึงกลับได้ ตอนนี้ be แปด ก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยครับยังไงติดตามอย่างใกล้ชิดนะ อ่ะ kkp นะครับ ดูให้ใหม่เลย kkp เนี่ยเป็นหุ้นที่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหุ้นขาลงนะครับจากชุดที่เป็นเขาตัวนี้ลงมาปื๊ดเลยเห็นไหม มีการสะสม Divergence มีการแอบยกโลขึ้นนะถามว่าตอนนี้เสียอะไรไหมไม่ได้เสียนะในมุมมองของ คนที่ไม่ได้ติดหุ้นแล้วอาจจะเฝ้าตัวนี้อยู่แต่อาจจะต้องรอให้ มันเล่นออกมาเบรกเส้นกดตรงนี้แล้วก็อาจจะต้องแบบ ต้องรอให้อ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบมันลงมาต่ำกว่านี้หน่อยถ้าจะให้สวยออกข้างก่อน แล้วค่อยขึ้นไปก็ได้แต่ถ้าจะไปเลยต้องเปิดแก็บนะครับถึงจะดูว่ามีแรงซื้อกลับตอนนี้เป็นจุดที่ รอเลือกทางแล้วก็เล่นแบบว่าเนี่ยถ้าคิดเป็นชุดสั้นเนี่ยเบรกแล้วก็ fall แล้วก็แบบจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอานะครับ kkp เพราะงั้นเป็นจุดที่เขาเรียกว่า อาจจะสะบัดก็ได้แต่มุมมองของเส้น trend line เอาชุดใกล้ก่อนเปลี่ยนมาตรงนี้แล้วในมุมมองของกราฟเนี่ยอามองว่าจะให้ดีเนี่ยตอนนี้จะต้องเบรกขึ้นไปยืนเหนือแถวระดับราคา หกสิบจุดห้าศูนย์ ให้ได้ก่อนเราซับแรงขายดูการขายนะครับดูการซับแรงขายของแรงขายที่ติดอยู่ตรงนี้ แถวระดับราคาประมาณ ช่วงหกสิบสองบาททั้งก้อนนี้เลยว่าถ้าเกิดหุ้นขึ้นไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ย จะซับแรงขายแล้วไม่ทำโลได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เองถ้าถามว่าในชุดของการย่อยังไม่ได้เสียนะเพราะว่ามันพยายามที่จะ อย่างเงี้ยถ้าเรามองมันอาจจะเป็น triple bottom ก็ได้นะครับแต่แค่ว่ามันยังขาดปัจจัยของการเบรกแล้วก็เรื่องของการ ตัวกราฟที่จะทะลุราคาแนวต้านขึ้นไปให้ได้ ยังฟอร์มตัวอยู่ติดตามอย่างใกล้ชิดแต่ถ้าเกิดกลับมาหลุดห้าสิบแปดบาทรอบนี้ คุณอาจจะเห็นเขากลับไปที่ระดับราคาประมาณ ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะเอาไปแค่นี้ก่อน ถ้าเบรกขึ้นไปได้ค่อยมองว่าขึ้นมาแถวหกสิบสามบาทได้ไหมเพราะงั้นติดตามอย่างใกล้ชิดครับ ตัวต่อไปนะครับ แมคโครใช่ไหมตัวนี้ อ่าครับเปลี่ยนชื่อเป็น cpaxt นะฮะ ก็ แผนการเดิมที่ อาร์ ตีไว้ยังให้อยู่เหมือนเดิมเลยไม่สามารถจะผ่านเส้นกดตรงนี้ได้ ขยับให้มันเข้ากับสถานการณ์หน้างานจริงนิดนึง ยังไม่เบรกนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้เสียอะไรในมุมมองของถ้าใครไม่มีหุ้นแล้วเป็นสายซื้อเบรกเส้นกดเนี่ย จะต้องรอยืนเหนือสามสิบสี่บาทให้ได้ก่อน ถ้ายืนเหนือสามสิบสี่บาทรอบนี้ได้ฮะมองว่าอาจจะกลับไปเล่นกันแถวประมาณ สามสิบ ห้าจุดห้าศูนย์ เลย อาคิดว่าถ้ายืนสามสิบสี่บาทรอบนี้ได้นะแล้วมีวอลุ่มซื้อกลับมาเข้ามาด้วยนะเขาจะเด้งกลับไปครับทดสอบแถว สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบหก บาท แต่ถ้าหลุดนะแต่มุมมองอายังไม่ได้เสียนะรอเบรกเส้นกดครับ ถ้าหลุดสามสิบสามบาทรอบนี้ เขาจะไปที่ประมาณ สามสิบสองจุดสองห้า ครับยังไงก็ตามลุ้นต่ออายังมองว่ายังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูแย่เท่าไหร่เหมือนรอลุ้นการที่จะเบรกกลับครับแต่ยังไงก็ตามอาจจะอิงเรื่องของภาพรวมตลาดนิดนึงเนาะ อ่าตัวต่อไปครับ proen นะ proen ก็เป็นหุ้นที่เทรดกัน เอ่อค่อนข้างแรงอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะเดี๋ยวลบเส้นต่างๆให้ก่อน proen เนี่ยเดี๋ยวตีให้ใหม่เลยนะ ยังอยู่ภายใต้ trend line ขาลงนะครับแล้วก็มีแนวต้านที่มีนัยสำคัญอยู่พอดีกับเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เลย จุดที่ สี่จุดเก้าสี่ เนี่ย มีแรงขายซ่อนอยู่ จะต้องเบรกผ่านแบบยิงแท่งเขียวยาวเลยถ้าจะไปนะ ตอนนี้ในการที่เขาเด้งกลับมาจากจุดที่เป็น สามจุดเจ็ดแปด เนี่ยถามว่าเสียไหม ถ้าใช้ trend line ตี มินเมนะครับมินเมเหมือนกับว่าวันนี้จะเป็นวันที่หลุดหรือเปล่า แต่เวลาอาเทรดเองเนี่ยถ้ากำไรมาแบบนี้อาอาจจะ วางนะครับวางจุด วางจุด take profit เนี่ย ให้มันหลุดให้มันหลุดแนวแถวนี้ก็คืออาอาจจะมองว่าตอนนี้อาหลอกตัวเองก่อนคิดว่าถ้าทุนดีนะถ้าทุนดีนะ คิดว่ามันยังไม่น่าจะแย่มากเพราะงั้นให้มันหลุด สี่จุดสี่ศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคืออาจจะอาจจะออกหมดหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับถ้าใครเทรดมาข้างล่างเนาะแต่ตอนนี้ถ้าถามเนี่ยก็จะต้องติดตามต่อพรุ่งนี้ว่าจะเอายังไงเพราะมันมาแบบอันนี้เราเรา bias ก็คือเราเข้าข้างตัวเองถ้าเราดูอย่างเงี้ยถ้าเราตีขยับเส้นแบบนี้จะเห็นว่า ใครกำไรมาแล้ววันนี้เขาอาจจะ take profit ไปแล้วก็ได้แต่ถ้าเราทุนดีอาจจะดูอีกสักช่องสองช่องนะฮะเพราะงั้น proen เนี่ย มินเมแต่ให้ไปว่าไม่ควรจะหลุดแถว สี่จุดสี่ศูนย์ ถ้าเด้งลงไปแล้วมีแรงซื้อกลับ จะกลับมาทดสอบประมาณ สี่จุดเจ็ดหก แล้วค่อยมองการกลับไปทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ที่ระดับ ห้า บาทนะ ยังไงก็ตาม ถ้าดูแบบไม่หลอกตัวเองวันนี้เหมือนจะหลุด trend line นะครับระมัดระวังนิดนึงเนาะ ต้องดูที่ทุนของตัวเองแล้วแหละ Esso นะฮะ เหมือนมีหลายคนติดนะ Esso โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า วันนี้ไม่ได้แย่นะฮะในเชิงของการที่ ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็อาดูไปให้ก่อนแล้วอาก็คงพูดเหมือนเดิมเนาะใครที่อาดู Esso ไว้ให้อาบอกแล้วว่า มันมีการขยับยก low ขึ้นแล้วรอเบรกที่ระดับราคา เก้า บาท แล้วเกิดการเบรกไปแล้วนะแล้วตอนนี้ยังวิ่งอยู่ในแผนนะฮะเพราะฉะนั้น Esso เนี่ยก็คือเข้าตามแผนที่เคยดูไว้ให้เลยใครที่ได้มาทุนระดับราคาประมาณ แปดจุดแปดห้า มาซื้อตอนพักตัวยินดีด้วยส่วนใครที่ได้มาตั้งแต่ทุนประมาณ แปดจุดห้าศูนย์ อันนี้ยิ้มเลยนะฮะอย่าให้กลับไปขาดทุนเด็ดขาดนะตอนนี้ถ้าคุณจะเทรดมัน คุณจะต้องตีนะครับเส้น speed line ละอาจจะเป็นเส้นประมาณนี้รอมันลงมาสัมผัสอีกนิดนึงก็ได้แต่จะต้องวางนะครับว่าทุนคุณอยู่ตรงไหนห้ามกลับไปขาดทุนเด็ดขาด มุมมองวันนี้ยังไม่ได้เสียทรงครับมี volume เข้า RSI อยู่ข้างบนอาจจะวิ่งต่ออีกวันสองวันได้จะต้องรอลุ้นกลับไปเบรกที่ เก้าจุดสามศูนย์ รอบนี้ถ้าเบรก เก้าจุดสามศูนย์ อามองว่ามันจะไปที่ เก้าจุดห้าศูนย์ แล้วมีโอกาสไปทดสอบ อี เอ็ม เอ สองร้อย ครับแต่อาจจะเกิดการพักก่อนสักนิดนึง ยังไงก็ตามไม่ได้เสียสำหรับคนที่ทุนดี trend line บล็อกหลังไปแล้วอาจจะยกนะครับยกจุดที่เป็น stop loss ในเรื่องของเป็นแนวรับขึ้นมาว่าหลุด เก้าจุดศูนย์ห้า คุณจะ action แบบไหนนะอย่าให้กลับไปขาดทุนจริงครับ ตัวต่อไปครับดูโฮม อ่าดูโฮมนะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อดูโฮมเนี่ย ตอนนั้นอาเคยดูไว้ให้แล้วอาบอกว่ามันทำ low ลงมาแบบนี้ แล้วมีการเด้งกลับไปภาพใหญ่จริงๆมันยังไม่ค่อยดีใช่ไหมแล้วบอกว่าห้ามหลุด trend line ตรงนี้นะครับ อาไม่แน่ใจว่า ดูไปนานแล้ว ถ้ามันเลือกแบบนี้ใครที่ได้มาหรือว่าทุนไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะต้อง make decision ตัดสินใจตั้งแต่ตอนที่มันหลุด trend line ที่อาให้หรือเปล่าเนาะเพราะงั้นไม่เป็นไรเรามาดูกันหน้างานตอนนี้ไหลลงมาขนาดนี้ดูโฮมเราเอาไงต่อ ในเชิงของดูโฮมนะครับต้องถอยกลับไปดูในเชิงของภาพใหญ่นิดนึงเป็นหุ้นขาลงนะครับนับตั้งแต่เขายอดนี้ที่ลงมาแล้วก็ยังลงอย่างต่อเนื่อง อาจจะมีปัจจัยในเรื่องธุรกิจต่างๆที่เป็นการคาดหวังงบไม่ค่อยดีหรือเปล่า หรือลงมารอเพื่อที่จะเล่นงบของ คิว สอง เนาะ เพราะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ลงแบบติด speed line ยังไม่มีมุมมองในความสวยใดๆทั้งสิ้นเนาะมีแค่ RSI ต่ำเพราะงั้นจะต้องหาแนวรับให้ได้ก่อน ตอนนี้ไม่ควรจะหลุดจริงๆแถวนี้ครับแถวประมาณเอ่อ เก้าจุดสองห้า ควรจะหยุดได้แล้วเนาะ หรือแย่ที่สุดเลยอ่ะเก้าบาทเนี่ย เก้าบาทต้องอยู่แล้วนะครับถ้าเก้าบาทไม่อยู่รอบนี้ เขาจะลงลึกเลยนะเราจะไปประมาณ แปดจุดสามห้า นะครับ ในมุมมองของ R เนี่ย R คิดว่ามันลงมา RSI ต่ำขนาดนี้ถ้าลงอีกวันสองวันหรือยืนเก้าบาทได้แล้ว volume ขายหายออกเนี่ยอาจจะเกิดการเด้งแต่จะเป็นการเด้งต่ำไม่ใช่เด้งกลับตัว มันจะเกิดการเด้งกลับมาสมมติมันยืนเก้าบาทได้มันจะเด้งกลับมาได้แถวระดับประมาณ สิบบาทนะเอาเป้าแรกประมาณนี้ไปก่อนเพราะฉะนั้นคนที่ขาดทุนจะต้องวางแผนดีๆถ้าใครจะถือถ้าใครจะถัวต้องไปศึกษาพื้นฐานเพิ่มนะแล้วก็ต้องวางแผนว่า เขียนตอบตัวเองให้ได้ทำไมคุณต้องเล่นหุ้นตัวนี้เนาะ ในมุมมองของกราฟหน้างานเป็นแบบนี้เพราะงั้นยังไม่มีสัญญาณชีพใดๆทั้งสิ้นในเชิงของการกลับตัวและการยืนครับจะต้องลุ้น สองสาม วันนี้ต่อว่าจะยืนได้ตามที่ อา บอกไหมแล้วเบรกเส้นกดตรงนี้กลับมาถ้ากลับมายืนเหนือสิบบาทได้แบบแข็งแรงอันนี้ค่อยว่ากันต่อฮะ ตัวต่อไปครับสบาย ดูให้ทุกอาทิตย์ทุกวันนะคนติดเยอะ คนติดเยอะมากๆนะครับสบาย หน้างานจริงเป็นแบบนี้มีการเบรกแล้ว fall นะจะต้องขยับนะครับขยับ trend line ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว นะครับขยับ trend line ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ RSI ต่ำมีความฝืนเล็กน้อยฝืนไหมอ๋อก็ไม่ถึงกับฝืน แย่ที่สุดครับแปดบาทห้ามหลุดยังไม่มีสัญญาณชีพใดๆทั้งสิ้นตอนนี้สบายเนี่ยไม่ได้แย่ในเชิงของการที่จะเลือกลงหรือว่าเลือกขึ้นเพราะงั้นหุ้นภาษา R เรียกว่ายังไม่เลือกทางครับจะไม่มี action อะไรเลยสำหรับคนที่รออยู่ในเชิงในเชิงของเทคนิคที่เป็นสายซุ่มนะจะต้องรอเบรกเส้นกดตรงนี้แล้วมุมมองของการยืนเหนือ เก้าจุดสองศูนย์ ได้จะคิดว่าแข็งแรงกว่านะฮะแต่ถ้ายืนไม่ได้เป็นการแค่เด้งสัมผัสมีโอกาสที่จะไหลลงต่อและอาจจะไปเจอที่ประมาณ เจ็ดจุดสามห้า ได้ เพราะงั้นสบายยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วใช้เส้นกดตรงนี้กับแนวรับที่ประมาณ แปด บาทเป็นตัวตัดสินใจในการวางแผนดีๆแล้วกันนะครับ ตัวต่อไปครับ บ้านปู บ้านปูนะฮะอ่ามีการเด้งขึ้นมาเยอะมากนะจากจุดนี้เบรกแล้วเด้งนะครับ แล้วเกิดการหลุด trend line ตรงนี้แต่มีการประคองเลี้ยงแล้วเกิดการยก low แล้วทดสอบ high เดิมถามว่าเสียไหมถามว่าอาไม่ได้เสียครับ ในมุมมองของคนที่ยังถือมาได้ ต้องลุ้นต่อครับว่ามันจะไปต่อได้ไหม ตอนนี้เองเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย trend line เส้นกดตรงนี้จะต้องถูกขยับไหมขอดูหน่อย อาจจะต้องถูกขยับนะครับ จะต้องถูกขยับมาแบบนี้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นบ้านปู ถ้าเป็น R อาจจะไม่ให้มันกลับมาหลุด แย่ที่สุดนะครับ อาคิดว่าระดับราคาประมาณ แปดจุดหกศูนย์ เนี่ยไม่ควรแล้ว แปดจุดห้าห้า แปดจุดหกศูนย์ ไม่ควรแล้ว เพราะว่ารอบนี้ถ้ากลับมาแล้วหลุดนะ มันจะกลับไป แปดจุดสามศูนย์ แล้วจะออก sideway down นะ ตอนนี้จะต้องลุ้นให้พรุ่งนี้เขียวต่อนะครับ ถ้าพรุ่งนี้เขียวเนี่ย มีมุมมองของการที่จุดนี้เป็นจุดสัมผัส แล้วจะเกิดการยก ยกรอบนี้ ถ้ายืนเหนือ เก้า บาทได้ จะกลับไปทดสอบ เก้าจุดสองศูนย์ แล้วก็จะไป เก้าจุดห้าศูนย์ ขอดู ขอตี trend line ให้อีกนิดนึงนะฮะ อ่าอยากรู้เหมือนกันว่ามัน ทำตัวทำทรงยังไงก่อนอ่าอยู่อ่ะเพราะงั้นอย่างนี้เลย ชัดเจนครับ ชัดเจน trend line ตรงนี้ห้ามหลุดแล้วนะ จุดแรกเลยคือ เก้าจุดเจ็ดศูนย์ อ่าคือ แปดจุดเจ็ดศูนย์ แปดจุดเจ็ดศูนย์ นะ ถ้าหลุด แปดจุดเจ็ดศูนย์ เรียกว่าปลายทางเลยห้ามแล้วก็คือประมาณ แปดจุดห้าศูนย์ นะ เลิกคุยกันเลยนะครับ เพราะงั้น มุมมองคือพรุ่งนี้จะต้องเขียวให้ได้ครับ ถ้าเขียวไม่ได้หนักใจครับบ้านปู อ่าโอเคครับ ตัวต่อไปครับ โอ ที โอ เยอะแยะเลยนะ ขอลบให้ก่อนนะ เพราะว่ามันต้องเข้าไปดูใน time frame ย่อยละ โอ ที โอ อาพูดไปในไลฟ์แล้วนะครับ เป็นหุ้นที่มีความแปลก volume เข้าช่วงที่มันราคาลงมาพังทลายหมดแล้ว อาจจะเป็นกับดักหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ มันก็เลยกลายเป็นการเทรดแบบเต็มระบบ เทรดแบบเต็มระบบต้องเข้าไปดูแบบหลัก ห้า นาที สาม นาทีนะฮะ ว่ามันเอายังไง เทรดแบบเป็นเต็มระบบตอนนี้ต้องบอกว่า ยกขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราตี trend line ได้ไหมอ่ะได้นะครับ แล้วก็ เราจะต้องเอาแนวรับไปครอบมันก่อน อ่าไปแนวรับกับแนวต้านเนาะ เพราะงั้นเนี่ยแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ชุดจริงๆของเขาจะอยู่แถวระดับราคาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยมีนัยสำคัญ ตัวหุ้นเนี่ยต้องมองเป็นการเทรดแบบเต็มระบบส่วนส่วนตัว R นะ เขาไม่ได้รู้เรื่องพื้นฐาน R จะไม่ให้มันกลับมาหลุด หนึ่งจุดหกสี่ หรือหลุด trend line เด็ดขาด ถ้ามันหลุด trend line ฐานชุดนี้ มีโอกาสมากๆเลยว่าจะลงไปที่ หนึ่งจุดห้าห้า นะไปปิด gap ตรงนี้ ตอนนี้วันนี้ยังอยู่ในราคาลอย เรียกว่ายังไม่มีการออก action อะไรทั้งสิ้น จะต้องลุ้นให้จุดแรกมันกลับไปยืนเหนือราคา อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame ห้านาทีก็ไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นการเทรดเต็มระบบเนี่ยคุณอยู่หน้าจอเนี่ยคุณต้องแบบอยู่หน้าจอเลยนะ ถ้ากลับมายืนเหนือประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดหกแปด ได้นะเอาประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ได้ แล้วยืนเขียวแข็งแรงหน่อยนะ มีโอกาสที่จะกลับไป หนึ่งจุดเจ็ดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ แต่ในมุมมองตอนนี้ถ้าดูแบบใกล้ๆได้ดูแบบการเทรดเนี่ย action ของมันยังไม่มีครับ action มันจะต้องรอให้ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ให้ได้ก่อน มุมมองเป็นการรอเลือกทางครับ แล้วก็อย่าให้หลุดแนวรับตามที่อาบอกไม่งั้นรอบนี้จะลงลึกนะครับ ประมาณนี้ครับ โอ ที โอ ระมัดระวังจำเป็นต้องเล่นไหม ถ้าไม่จำเป็น ถ้ามันเป็นเกมที่เสี่ยงเราเลือกได้ครับ ที่จะไม่เล่นเนาะ ครบทุกตัวแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในทุกๆช่องทางนะครับ น่ารักกันมากๆเลย อย่างที่บอกทุกคลิปนะ ใครที่ติดตามอามานานแล้ว หรือเพิ่งมาดูกันแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อาขอกำลังใจนิดนึง ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ไว้เลย กดไลค์วิดีโอไว้เลยนะฮะ อาจะมีกำลังใจดีๆ มาอัดคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคน แล้วถ้าใครอยากจะติดตามกันเพิ่มเติมครับ กดตรงคำบรรยาย สามารถไปที่ลิงก์ไปที่ Facebook กดติดตามแฟนเพจ Facebook ก็จะครบทุกช่องทางได้ข้อมูลครบถ้วน ใครอยากจะเรียนรู้เรื่อง indicator ต่างๆ ที่ อาพูดโดยมุมมองนะครับ จากประสบการณ์การเทรดจริงหน้างานของ อา กดที่คำบรรยายเหมือนกันครับ มีคลิปให้ไปเรียนรู้ฟรีๆเลยเนาะ หลายๆคนบอกชอบมากเนาะ แล้วถ้าใครชอบสไตล์ของ อา อยากจะมีเพื่อนเทรดกันแบบจริงๆนะฮะ ในวันเทรดจริงๆเนี่ย สามารถที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนใน ไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ได้โดยการเปิดพอร์ตกับบล.หยวนต้า อาจจะมี Google Link อยู่ตรงคำบรรยายครับ กดเข้าไปกรอกข้อมูลเรียบร้อย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่บล.หยวนต้าติดต่อไปดูแลเพื่อนๆแบบ วี ไอ พี เลย เปิดพอร์ตเรียบร้อยได้เข้ามาอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลทุกวัน แล้วก็ได้บทความข้อมูลบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์มืออาชีพระดับรางวัลนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อาซุ่มมามั่วให้ผู้คนฟังนะ อาไม่มั่วนะครับ อาให้ข้อมูลเนี่ย ถ้ามันเป็นข้อมูลแบบที่ต้องให้นักวิเคราะห์ ที่เขาเป็นมืออาชีพเนี่ย ให้เขาทำงานให้เขาเอาข้อมูลดีๆมาให้เราครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่บล.หยวนต้าดูแลเราในส่วนนั้นเนาะ มีข้อมูลอัปเดตทุกวัน อาจะเหมือนเป็นเพื่อนที่เทรดจริง เพราะว่าอาก็ใช้บล.หยวนต้าในการเทรดนะครับ เพราะงั้นก็อยู่ในห้องพูดคุยกันได้ ใครติดอะไรถามอะไรตอบเหมือนเพื่อน แชร์มุมมองส่วนบุคคลเนาะ ใครที่ได้ข้อมูลครบไปแล้วจากนักวิเคราะห์ ใครที่ได้พูดคุยกับอาซุ่มเหมือนเป็นเพื่อนนะครับ ในมุมมองของเทคนิค คุณเอาไปประกอบรวมกับความรู้ของคุณเอง วางแผนการเทรดได้ดีขึ้นแน่นอนดีกว่าเทรดอยู่คนเดียว ไม่ว่าคุณจะใช้โบรกไหนอยู่ตอนนี้นะ ถ้าคุณยังเหงา ถ้าคุณยังไม่มีเพื่อนเทรดครับ ลองดูครับ บลหยวนต้าแล้วเข้ามาอยู่ใน Line VIP กับ R เป็นทางเลือกที่ดีแน่นอนครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับทุกคน